ไอเกม มดนะครับ ตอนนี้ ต้องเป็นมดดำหรือมดแดงมดสักอย่างเนี่ย อ๋อเราคือนางพญามดเหรอ ลูกๆของดิฉัน น่ารักไหมคะ โอเค ลูกๆทั้งหลายของ กับผม จงจัดการศัตรูและทำลายล้างศัตรู พระเจ้าคืนชีวิตให้พวกเราเหรอเนี่ย ลูกๆของพ่อดีใจไหมลูก พระเจ้าคืนชีวิตให้พวกเรา ให้พวกเราเติบโตและยิ่งใหญ่มากขึ้น โอเค มดพวกเราออกมาหกตัวแล้วนะลูกๆทั้งหลายของพ่อ เราลองไปต่อให้ได้ ตัวนี้ต้องใช้เลเวล9โอ้ยบ้านั่นไอ้บ้านั่นมันฆ่าทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าคืนชีวิตให้กับเจ้า เจ้าคือมดที่แสนดี พระเจ้าขอคืนชีวิตพืชมดน้อยๆสำหรับเจ้าขอบคุณพระเจ้ามด ข้าก็ยินดีช่วยเจ้า เอานะ กราบขึ้นมากกันพระเจ้ามด พระเจ้ามดช่วยเราจริงๆไม่งั้นเราไม่อยู่มาถึงวันนี้หรอก โอ้ วันนี้คือวันที่อันตราย ลูกๆของพ่อจงระวังไว้ เจ้าแคลปนี่นะ นั่นมันเจ้าแมงมุมนะมัน นั่นมันคนดีคนเดียวแต่มันต้องการมด17ตัวมาฆ่า <laughs> ยังมีมดอยู่ประมาณ7ตัวห้ามไปต่อสู้กับพวกมันเด็ดขาดอันนั้นลูกๆของป้าป้า ครับพ่อครับพ่อครับพ่อ ครับพ่อ ไอ้เจ้าคอตะวันเนี่ยมันถามอะไรจะมาเนี่ย โอ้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 ขุดดินขุดดิน อีลองอยู่วันนี้ให้ได้ไอตอนนี้มันตอนกลางคืน โอเค ไม่มีใครมาแถวนี้ เรารอดแล้วละลึกๆของพ่อ ครับป้าครับป้า พ่ออยากให้ลึกๆหรือว่า เอาพวกเราคงไม่อยู่ถึงวันนี้พอลูกๆหรอก แถวนี้คนก็เอาอาหารมาโปรยบนพื้นเยอะนะ
ไข่ต้มกี่ฟองอุ่นกะเพราละ
นี่ไงกัดให้หมด
แล้วอย่างอื่นเทให้หมารวมให้หมาแล้วใช่ไหม
เลยตอนให้หมดนี่แน่
ไข่ต้มกี่ฟอง
สักหกก็ได้
ฉันชนะ นาย
เอาแบบออนเซ็นหรือไข่ดิบอะไข่แดงสุกอะ
ไม่รู้หรอก มันมีแค่9ตัว
แกกินแบบไหนอะ
ในอีนั่นมีแค่9ตัว
เออ
นี่กินเข้าไป
ก็ออนเซ็นสัก
2 ตัวแล้ว
ก็ต้มสัก 8 ฟองก็ได้ออนเซนสี่
นั่นมัน สิ่งที่ ฉันต้องการแต่ฉันตอนนี้ฉันไปเอาไว้ได้
ไข่สุกสี่ไง ออนเซนก็ตักขึ้นมาก่อนไง ส่วนไข่สุกก็ทิ้งไว้นานหน่อย
ฉันมี 3 ตัวนะเอาทุกคน เรามี3ตัว
8ฟองถูกไหม
เราเก็บเงินเอาเก็บดูดเงินก่อน ตื่น เรารู้แล้ว โอเคนะครับตอนนี้ โอ้มีมดตัวฝูงใหญ่กว่าฝูงใหญ่กว่าเราทำอะไรพวกเราเลยเราสายพันธุ์เดียวกันนะ โอ้ฝั่งนั้นมี2ตัว มันจะลดไม่นานถ้ามันโดนเรา3ตัวจากกัน ฉันจะเก็บทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันเก็บพลังบาเรียเก็บ อะไรต่างๆกันเก็บของเก็บอะไรกัน
เคสโทรศัพท์อยู่ไหนอะ แกใส่ไปเหรอ
อย่า
ก็นึกว่าหาย
มานี่มาสู้กันมาสู้กัน
ไว้มันหาไปเถอะ
ตัดแม่งกัดตาย
ก็ใส่อันนี้ดิใส่อันนั้นไป
ท่านชนะ
ใส่เคสไปดิ
ท่านมี8ตัวแล้ว สุดยอดไปเลยตอนนี้ฉันมี8ตัวแล้วไปเลยมดทหารน้องข้า ได้ครับนายท่านได้ครับป้า ตอนนี้ตอนคือเราลองขุดดินใกล้ๆเจ้าบ้านนั่น เจ้ามังบ้าอย่าเข้ามาทำอะไรพวกเราเลย พวกเราก็แค่มดตัวน้อยๆวันที่4โอเคอยู่ในรังนั้นแคบๆนะลูกๆได้ครับป้าใช่ครับป้าใช่ครับป้า ลูกนี่น่ารักจริงๆเราก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วโอ้ยโอ้ยลูกๆจะเข้าไปในจุดเสี่ยงสิลูกๆแค่เดินตามพ่อมา ก็จะปลอดภัย ไอ้นะลูกๆอย่าไปเดินตรงที่จุดเสี่ยงนั้น มา มันเข้ามาหาเราแล้วเราเจอตัวนี้ มันก็เพลอปลีกสู้เรามันก็เพลอไปสู้เรากัดมันกัดมัน สู้ นั่นสู้ รอมันไม่ไอ้ เจ้าแมงมุมตะลันที่ละเรา ตายสู้ พระเจ้ายังไม่ยอมให้พวกเจ้าตาย พวกเจ้าจงอยู่รอดพระเจ้าเอาสั่ง ขอบคุณมากท่านพระเจ้ามด ขอบคุณจริงๆค่ะ ท่านพระเจ้ามดที่ช่วยพวกเราไว้ พวกแกไม่มีสิทธิ์ มาเรียกฉันว่าเพื่อน เด็ดขาด พวกเราแค่คิดต่างเองนะ เราไม่ต้องการอ่านความเห็นเพราะเราคือมดไม่มีสมอง โอ้ฉันคือมดคิดตัง อ่างอีกตัวเพราะฉันไม่คิดว่าพวกนายหลัก คงมดคิดตังพยายามหลอกล่อเรา หลอกล่อมดคิดตังมดคิดตังกำลังตาย มดคิดตังตายเพราะปูกล้ามโต มดคิดตังไม่รู้หรอกปูกล้ามโตมันแข็งแกร่งขนาดอัดปูกล้ามโตสามบุรุษกล้ามโตยังสู้ปูกล้ามโตนั้นไม่ได้ วันนี้แหละคือวันที่ พวกมดต้องพิพากษาวันที่สอง กลับมาวันนี้อีกแล้ว เพราะวัน แรกวันเมื่อกี้เราได้ตายไป วันนี้เราจะฟื้นขึ้นมาเพื่อต่อสู้ อามีนุอามีนุรูปสวยๆรูปชัดกว่าเยอะเลย แถมแบตอึดอึด อึดนะเนี่ย ฉันจะฆ่าแกเจ้ามด อย่าจ้องมองเราเลย เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสู้กับเขาลูกๆนี่มดมด โอเค การมด20ตัวพอไปสู้20ตัวเธอไปสู้แล้วโลกอย่าให้มันเข้ามาใกล้พวกเราได้ นี่คือแล้วนี่เก็บพวกมัน อันนี้ไป เก็บมัน กดที่ก็ได้รอ โอเคมาวันที่สาม วันนี้คือวันที่สามลูกวันนี้คือวันที่สาม เราจะลงฆ่าคนคิดต่างเพื่อเราแค่คิดต่างเองนะ เราไม่รับฟังความเห็นจากคนคิดต่าง เพราะเรา คือมดไม่มีสมอง ฉันจะฆ่านายก่อนนี้ไหมเนี่ยนายมีแค่หนึ่งตัว นายตายโอ้โหไม่ฟอง ไม่ฟองโอ้ผมไม่หือพี่ผมไม่หือ มาสองกองก็มา จะเอาไหมจะเอาไหม <laughs> ตายเลยครับ รอเหี้ยอะไร ตายให้หมดตาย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 แกต้องตาย เจ้าพวกมดโง่เขลา ฆ่าไปแล้ว เจ้าพวกมดโง่เด็ดขาด พวกเจ้าก็เป็นแค่มดมันแสนโง่เขลา พวกเจ้าทำอะไรตอนข้าไม่ได้ละ เนี่ย ข้าคือมดผู้ยิ่งใหญ่ โอ้ยิ่งใหญ่มากไหมมึงยิ่งใหญ่มากเหรอ มีพวกยิ่งใหญ่กว่าเรามาสู้รบ เราก็จะฆ่าไอ้พวกยิ่งใหญ่น้อยสุด แกฝึกวันเพื่อเพิ่ม energy แล้วเพิ่มลูกหลาน ตัวนั้นเราสู้ไม่ไหว เราอยู่อันดับ3เราอยู่อันดับ4แล้ว เราสู้ใครยังตอนนี้ยังไม่ได้เรามีพลทหารน้อยนิด มึงตายเพราะกูกระโปงอย่างนั้นเนี่ยนะตายเพราะตัวกระโปงอย่างนั้นเนี่ยนะ ตัวกระโปง จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมมดนะครับทำเกมเอาชีวิตรอดเป็นมดนะครับ ครับกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งดิ้งดิ้ง บ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ